<laughs> สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่น้องมากินข้าวนะคะ
เพื่อนเอ้ยมาแล้วเอ้ย
<laughs> นั่นแหละอย่าเพื่อนครับมาสิ
ครับ
เพื่อนไอ้ค่ะ เพื่อนครับมาสิ
เพื่อนครับไปสักไม่ไปเพื่อนครับ
เอามากินครับ เพื่อนจะกวนเพื่อน มากินข้าวนะกันเลยค่ะเด้อทุกคนทุกคน
Da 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 da. We have cow, ไข่
อืม
เอ้ย
ลืมแล้วเพื่อน
<laughs> ลืมแล้ว how was something this I forget.
<laughs> ลืมครับ
ครับ
มาเด้อแม่อัญญาพี่แคลรี่สายพนมผัดวุ้นเส้น
How was this? Patonsen.
ครับ
Patonsen cup. And we have pat da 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 cup.
ผัดหน่อไม้มาเด้อค่ะเด้อ
Da. <laughs>
<laughs> ซีรีไซมาเด้อป้าอยู่ไอ้สายพนม พี่ป่องพี่ป้อม พี่หนูขาวมาเด้อค่ะเด้อ อื้อหือ ปลาไก่อินเดียมาเด้อค่ะเด้อ
What is this there, my baby?
ผัดหน่อไม้ใส่ลูกชิ้น
Not have padekin pat no do sin.
อืม
Hmm?
อันนี้ผัดวุ้นเส้น
Mm? Mm-hmm.
ใส่หมู สังขยาไข่เพื่อน มาเด้อ พี่หน่อยยายกลมมา พี่ต้อย แซ่บนะ มาให้บอกเลยลูกก้าวมาเด้อทุกผู้ทุกคน
<laughs>
พี่อ้วนแซ่บแล้ว กินแล้วพี่อ้วนค่ะ
Second, second.
อืม
Let me start with this. How was pat ta ta ta.
ผัดหน่อไม้ใส่วุ้นเส้นใส่โอผัดหน่อไม้ใส่ลูกชิ้นใส่พริก
But <laughs> I can see pet, but let's see.
อืม ใส่หมูสับน้ำเพื่อนพี่ป้องมาเด้อ อืม แซ่บขนาดเลย อืม
Ah,
อืม นั่นยัง
Lump something.
ลืมอะไร
Sauce pit.
อ้าว
<laughs>
ไปแล้วเพื่อนไปเอาซอสพริกแล้ว
Up. Sauce pit แล้ว
ถ้าว่ามีซอสพริกปั่นนิดหน่อยเพื่อน เป็นจะได้สบายดีกันทุกผู้ทุกคนว่าค่ะมื้อนี้กินข้าวเจ้าเด้อเพื่อนมื้อนี้กินอาหารข้าวเจ้าเนี่ยอยากกินผัดวุ้นเส้นผัดหน่อไม้ใส่ลูกชิ้นใส่อันหมูสับเพื่อน
Up. มาแล้ว Now will be sauce pit แล้ว
ซอสพริกพี่อ้วนหัวไข่ดาว
Up.
แม่ยามาเด้อเพื่อน
Up.
มา ไข่ดาวแซ่บๆเลย
Like this.
เพื่อนมักจังสีเพื่อนมักใส่ซอสพริกหลายๆไม่อย่างกันเลย
Hoppa, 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 hoppa.
กระดักกระโดดได้พี่อ้วนนี่เอ็ดกระดักกระโดด
I like. Oh, what become there?
พี่อ้วนมา
Ah, ha, ha, ha.
<laughs>
Let me see now.
มันจะได้ แม่กลางมั้ย เป็นจังได๋ ไผเอิ้นบ่ทั่วบ่ถึงสุคู่ทุกคนให้มาหาหน่อยเด้อมากินข้าวกันหน่อยมากินข้าวกับอ้วนเป็นจังได๋ เห็นปะ
Mm.
ผัดวุ้นเส้นกินอ่ะ แซ่บๆเพื่อนผัดวุ้นเส้นหน่อยหามึง เอานี่
Wait, wait.
เป็นจะได้เผ็ด <laughs> บอกแล้ว อยากกิน เอาเลยบ่เสื้อเผ็ดวะ
Huh?
เอาอีกแล้ว <laughs> บอกแล้วว่าอย่ากินอย่ากิน
A little. Mm.
<laughs> พี่ก้อยมากินข้าว
And because pet, I have to.
กับหน่อยเด้อ สองแก้วมันมาซิลิไซเพื่อนมากินนะฮะ มักจากขยานเพื่อนๆมึงหน่อยเอ็นยังมักไข่นะ
Oh.
มักหลายมันกินกับพี่อ้วนมันเบิดมือ
This we have to call fire brigade, my baby.
เหรอ
<laughs> We come fire in the stomach.
เป็นนะ มันที่มีไฟอยู่ในท้องไปแหละคุณวะเพื่อนๆมีอย่างบอกเบิด
Mm.
ยายจิ๋วมากินข้าวน้ำหน่อยเด้อต้นกล้าก็มา
Big pet here.
โอ้ สิกินมักเวทป่านไง เพื่อน เนี่ย
I told you, my baby, that it's pet.
ฝรั่งมักหยองเอาโชว์เพื่อนเลยเลยเถอะเพื่อนนอตไปเนี่ยกินกับมักเวทเห็นปะ
Big one.
<laughs> เพชรมาจากเมืองไทยเพื่อนเนี่ย
Oh, Garagado. What will be now?
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ มักหยอง
Mm.
เป็นยังไง บอกว่ายันเพชรเพื่อน คนมักหยอง เห็นปะ
No problem.
บ่มีปัญหาเพื่อน พากินน่ะก็กินเมื่อเรากินอย่างเราก็แล้ว ครับ เป็นจังได
Can anything pet, not pet.
เผ็ดบ่เผ็ดกินทุกอย่างมันเอา เฮ้ยน่ากินอันเอ็ดวุ้นเส้นนะอ้วนๆผัดวุ้นเส้นนี่สิมากินกับข้าวได้บ่เพิ่นบ่ เอ้า
Not like this.
อันไหน
Oh, how was?
ลืมไปละ
One oi.
<laughs> ในเอื้อเราน่าสิใส่เราอ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วนบ่ขาดละอ้วนเอ้ยอยู่นั่นล่ะเพื่อนเอาบนมือ
<laughs> For this I said today, Hanoi.
<laughs> เพื่อนจะสอนมันใส่หน่อยให้ฟังเด้อ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
ฟังเลยเพื่อนนี่บ่เป็นมาเด้อ
<laughs>
<laughs> เพื่อนไอ้อ้วน เพราะว่าเวลาเปิดแอร์เย็นเมื่อหน่อยบ่สบายแม่พี่กุลมากินข้าวกับหน่อยเด้อ กระดักกระดอแซ่บเลยเพื่อนๆอันนี้กินแล้วให้กินยิ่งผอม ป้าอิ่มกินโซมัดรูดกีจีนะดิสันเนาะไงบ่เพื่อนๆ
Mm.
Jahin, my baby. Sure looks good sap.
แซ่บเห็นไหมแม่กับพี่อ้วนน่ะที่พากันไปซื้อแก้วน้ำเนี่ยแก้วน้ำแตกกันเพื่อนเลยเพื่อนไอ้เม็ดแก้วน้ำแตกนะบ้านน้ำโบเคนเนาะ แตกเว้ย ที่จะไปซื้อแล้วเพื่อนๆเลย
Now you buy only plastic.
ซื้อพลาสติก แซ่บไปเลย ให้กินทอดปลาแดกสามมื้อเลย นายเปลี่ยนอาหาร I speaking I กินปลาแดกทีเดียวแล้ววะ บอกอีหยังนี่
You have karakadopalek, my baby.
มันกระดักกระดอปลาแดกเห็น บอกเพื่อน
You have to show to Phan they to see what it's about.
ๆปลาแดกมันเป็นถังมาได้หน่อยเอ็ดเอาเพื่อน เป็นจะไร ใช่ปะ อังกิน ปานเด็กน้อยเลยเพื่อนให้พี่อ้วนค่ะ ปานเด็กน้อยกินข้าวค่ะอังกิน
กินไหนนี่
กินเบิร์ดทุกอย่างเพื่อน ทอดไข่ให้เรากินก็กินปลากระป๋องให้เรากินเราก็กิน Fish in the box Thailand shop อยู่ก็กินนะป้าเนาะ
Yeah.
แต่บ่กินปลาแดกมานะ
Only project box in, but one time you give to me.
นายให้กินเท่านั้นหมดนะ
With some time.
กับโอ้เว้าเป็นเด้อว่าส้มตำฮะ
I remember.
ประจำได้ อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย มาหยังมาหยัง
What
หัว
with Phan is not okay, Phan oi, Phan oi.
เออ เพื่อนเพื่อนอยากสอนหน่อยเว้าเพื่อนหน่อยเอิ้นเพื่อนอ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ยเราจำได้เรารู้รสอ้วนเอ้ยแปลว่าอย่างฮะ อ้วนเอ็ดอย่างโตได้มาถ้าหน่อยเอิ้นค่ะ คักและอ้วนเลย
One oi, and what is doing one? Listen music.
ฟังเพลงบ่ให้ได้ยินหน่อยเอิ้น
Not hearing. Okay. Oh, oh, oh. Sap, Phan, this is sap.
โอ้
Ah. <laughs>
เพิ่นเข้าสังขยาหน่อยจ้ะจ้ะ ปลาแซ่บๆว่ะ ข้าวสังขยาหน้าไข่เพิ่นแซ่บ
Sure sap.
Oh, karakado.
จากตะอ้วนสิกินหยังกระดากระดอเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นว่ากับข้าวกับน้ำหน่อยค่ะ เนี่ยอยากกินเอ็ดจนเบิดเพิ่นมีหยังเราจะกินจนเบิด
Karakado, my baby.
<laughs> โอ้ลองคลิปแล้วเหรอ
Today have to be double exercise, my baby.
อ๋อมื้อนี้ไม่ได้ออกกำลังกายย่างลงไปแล้วมามั้ง
This is karakado.
กระดากระดอ <laughs> ป้าลงคลิปแล้วเนาะเซบายบายเพื่อนป้าเนี่ย
Bye bye, เพื่อน Thank you for watching.
เพื่อนเพื่อนค่ะบ๊ายบายจ้าบายค่ะ
ขอบคุณครับ เพื่อนเพื่อนครับ
อันนี้ก่อกวนเพื่อนว่าเป็น
Bye bye ครับ
<laughs> เพื่อน <laughs>
<laughs>